ดูเรื่องของการจัดการกับผู้ที่บุกรุกที่สาธารณะนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่ารัฐบาลและก็หน่วยงานราชการนั้นดำเนินการอย่างเด็ดขาด พื้นที่หนึ่งที่พบการบุกรุกค่อนข้างสูงก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะอบต.สาคูจังหวัดภูเก็ตได้นำเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหน้าหาดในยาง หลังตรวจสอบชัดเจนว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ค่ะขณะที่เจ้าของร้านเองนะคะขอให้มีคำสั่งศาลให้รื้อถอนก่อน ซึ่งเจ้าของก็บอกว่าศาลนั้นจะมีการพิจารณาไต่สวนในวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาจากองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนำเครื่องจักรกลหนักนะคะรถแบ็คโฮเข้ารื้อถอนอาคารสองหลังที่หน้าหาดในยาง ซึ่งก็ได้แก่ร้าน The Beach Club ของนายอรุณแพ้วพันชู และอาคารของนายสัญญาไตรรงทอง หลังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จังหวัดภูเก็ตมีมติเห็นว่าอาคารทั้งสองหลังนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ค่ะซึ่งระหว่างการเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ก็พบว่าด้านหน้าอาคารร้าน The Beach Club มีการนำรถบรรทุกหกล้อและรถยนต์ประมาณแปดคันมาจอดกีดขวาง ซึ่งทางอบต.สาคูได้นำรถยกมาลากรถออกไปก่อนที่จะนำรถแบ็คโฮเข้ารื้อถอน โดยมีกำลังทหารและตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยค่ะ ทั้งนี้นายอรุณเจ้าของร้านนะคะก็มองว่าการรื้อถอนครั้งนี้ไม่เป็นธรรมเพราะกระทำก่อนที่ศาลอุทธรณ์จะมีคำสั่งเนื่องจากศาลนั้นได้นัดไต่สวนในวันนี้พร้อมกับยืนยันว่าหากศาลมีคำสั่งให้รื้อถอนก็ก็พร้อมที่จะรื้อถอนเองทันทีค่ะ ขณะที่นายสุรินทร์โยธาลักษณ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูยืนยันค่ะว่าอาคารที่ปลูกสร้างบนที่สาธารณะนั้นจะต้องรื้อถอนทั้งหมดเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันโดยขณะนี้ยังมีอาคารร้านค้าที่อยู่ในโซนถนนฝั่งตะวันออกของหาดในยางที่อยู่ในการพิจารณาของศาลอีกเจ็ดรายแต่มีสี่รายที่ยอมรื้อถอนออกไปยังเหลืออีกสามรายที่อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการค่ะ